เอาละครับท่านผู้ชม นี่ครับต้มเป็ดครับนี่ ผมจะใส่เครื่องปรุงแล้วครับนี่ครับเตรียมเครื่องปรุงมาแล้ว ไม่ใช่เครื่องปรุงครับเครื่อง เครื่องอะไรนะเขาเรียกเครื่องครัวเครื่องเคียงนะ ผมจะใส่ตะไคร้ไปนะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ มีใบมะกรูดมีหอมแดงนะครับ มีข่านะครับมีตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปเลย มีพริกด้วย อ่า ใส่ไปเลยครับนี่คว่ำเลยปุ๊บ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาซดต้มเป็ดกันร้อนๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ รอให้มันสุกแค่นี้เองนะครับ รอให้มันสุกมันเดือดนะครับ ปิดฝาไว้เลย